งานไม้ไผ่ตัดได้สบายๆพี่น้องครับเลื่อยโซ่ไร้สายใส่แบตเตอรี่จากแบรนด์ Masaru ตัวนี้บาร์เลื่อย สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ตัวนี้เป็น new model ที่สามารถปรับด้ามยาวได้แบบนี้ เอาไว้ตัดแต่งกิ่งสูงแบบนี้เลยครับ น้ำหนักเบานะครับผม มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless ลุยงานหนักได้จริงนะครับ มอเตอร์บ่ไหม้แบตเตอรี่ลิเธียมความจุ สี่ แอมป์พี่น้องครับ ตัวนี้สินค้าส่งตรงจากแบรนด์มีการรับประกันนานถึง เจ็ด เดือน เวลาเขาอยากตัดแต่งกิ่งสูงเขายืดด้ามออกแบบนี้นะครับผม แล้วก็ใส่งานเลยนะครับผม นี่ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ นี่โคตรเจ๋งนะครับผมตัดเร็วตัดแรงตัดคมนะครับแนะนำเลยครับเอาไปติดบ้านติดสวนไว้ตัวนี้ได้ใช้ประโยชน์มากมายนะครับบ่เป็นงานบ้านงานสวนลุยงานหนักได้จริง ช่างสามัญช่างมืออาชีพพ่อบ้านแม่บ้านเอาไปใช้งานกันสินค้าดีมีคุณภาพสินค้าตรงปกจิ้มที่กลางครับ